จริญพรญาติโยมทั้งหลายที่เราได้มาพบเจอกัน พระพุทธศาสนาของเราสอนให้ชำระจิตให้บริสุทธิ์ การเวียนว่ายตายเกิดของเราเข้าไปในชาติน้อยใหญ่ทั้งหลายอันยาวนานนับไม่ถ้วน เพราะไม่เคยเห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงก็คือหมายความว่าจิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เข้าไปเวียนว่ายจากพระชาติหนึ่ง ไปอีกพระชาติหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลาอันยาวนานนับไม่ถ้วน ก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้ และจิตกับพระองค์ ได้ยืนตัวเป็นประธานทุกชาติทุกภพ ไม่ว่าจะเปลี่ยนพระชาติไปกี่ครั้งกี่หนก็ตาม ทั้งนี้แสดงว่าจิตเป็นสภาพธรรมที่ไม่ได้ดับ ไม่สูญหายตายไปจากที่ใด แต่รูปร่างร่างกายซึ่งถือกำเนิดเป็นพระชาติต่างๆนั้น ที่ไม่เที่ยงแท้ถาวร คือเปลี่ยนไปทุกภพทุกชาติ ถ้าจิตเกิดดับ เป็นคนละดวงหรือเปลี่ยนตามรูปร่างกายในแต่ละภพ ในแต่ละชาติเราก็จะจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ แต่สมเด็จพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพระองค์ได้เข้าไปเวียนว่ายตายเกิดในพระชาติเหล่านั้นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจิตจึงไม่ใช่สภาวะธรรมที่เกิดดับ ภายในแต่ละภพแต่ละชาติเกิดแล้วตายไปแล้วไปไหนตามกาลเวลาที่ผ่านไปโดยลำดับ จิตที่ทรงไว้ซึ่งความรู้ไม่มีการดับ เนื่องจากจิตเป็นสภาพธรรมที่ไม่มีรูปร่างให้สัมผัส ให้แลเห็นได้ นอกจากแสดงความรู้ออกมาให้รู้สึกเท่านั้น อะไรก็เกิดขึ้น ก็รู้อะไรดับไปก็รู้พอใจก็รู้ไม่พอใจก็รู้เฉยก็รู้ มีจิตอยู่ที่ใดย่อมรู้ในที่นั้นตลอดกาล ไม่มีการเกิดการดับกล่าวคือไม่มีการรู้บ้าง ไม่รู้บ้างหรือรู้บ้าง เมื่อผู้ใดก็ตาม สามารถดูจิตสำรวจจิตได้ผู้นั้นก็ย่อมพ้นจากการพันธนาการของมารก็คือกิเลสได้ ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าจิตของแต่ละคนมีดวงเดียวไม่มีรูปร่างให้แลเห็นด้วยตา นอกจากแสดงความรู้ออกมาให้รู้สึกโดยผ่านช่องทางก็คือจิต โดยอาศัยสำหรับติดต่อกับอารมณ์เท่านั้น จิตจึงมีสภาพว่องไวปราดเปรียวในการออกไปรับรู้อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนไปรับรู้อารมณ์อย่างอื่นอีกต่อไปในลำดับ กล่าวให้ชัดเจนก็คือจิตมีอยู่นานมาแล้วโดยไม่มีใครรู้ว่าเริ่มต้นจากที่ไหนและจะไปสิ้นสุดเอาเมื่อไหร่ จิตที่ทรงไว้ซึ่งความรู้ไม่มีการดับ เนื่องจากจิตเป็นสภาพธรรมที่ไม่มีรูปร่าง เมื่อให้สัมผัส ให้แลเห็นได้ นอกจากแสดงความรู้ออกมาให้รู้สึกเท่านั้น อะไรก็เกิดขึ้น ก็รู้อะไรดับไปก็รู้ พอใจก็รู้ ไม่พอใจก็รู้ เฉยก็รู้ มีจิตอยู่ที่ใด ย่อมรู้ในที่นั้นตลอดกาล ไม่มีการเกิดการดับ กล่าวคือไม่มีการรู้บ้าง ไม่รู้บ้าง หรือรู้บ้าง อะไรเกิดขึ้นก็รู้ อะไรดับไปก็รู้ สิ่งที่เกิดดับนั้นไม่ใช่จิตแน่นอน จิตไม่มีการเกิดดับ แต่จิตทรงไว้ซึ่งความรู้ตลอด เท่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่เราเรียนและท่องจำธรรมชาติจากตำรา หรือครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนว่า จิตเกิดดับเป็นส่วนใหญ่ โดยไม่ได้เฉลียวใจว่าขัดกับเหตุผลและหลักการของกรรมเลย นั่นก็คือเมื่อจิตดวงหนึ่งทำบาปทำกรรมไว้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วดับไป จิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นภายหลัง จะต้องรับกรรมต่อจากจิตดวงเก่า ดังนั้นซึ่งจะเป็นผลให้รู้จักทำข้ออื่นที่เกี่ยวข้อง ผิดพลาดตามไปด้วยตลอดกาล ในท้ายที่สุดนี้ขออ้างบารมีธรรมแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดปกปักรักษาญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด และขอคุณธรรมความดีแห่งองค์หลวงปู่ดูได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกท่านให้มีความสุข เดินทางไปที่ใดก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆด้วยเถิด เจริญพร